สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับก็ ต้องรอดูนะว่าจะมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับแต่ละสูตรนี้ก็เตรียมไว้ค่อนข้าง หลากหลายแนวทางนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้ามาเกินสิบงวดเหมือนกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับก็มาได้ทุกหลักนะครับมาดูงวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้เลขห้า ผลรางวัลมันดอกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเลขห้าเนี่ยเข้าในตำแหน่งสิบบนนะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับสูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสี่นะครับผลรางวัลมาดอกห้าสี่สี่ เลขสี่มาในตำแหน่งสิบหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาได้เลขเก้านะครับผลรางวัลออกเก้าเจ็ดเก้า เก้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาคำนวณได้เลขสามนะครับออกศูนย์หกสาม สามเข้าที่หน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมาคำนวณได้เลขห้านะครับออกสามเก้าห้า ห้าก็มาที่หลักหน่วยนะครับก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสามออกหกศูนย์สาม สามก็มาที่หน่วยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขสองนะครับออกหกสองหก สองเข้าที่หลักสิบบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดออกสี่แปดหนึ่ง แปดเนี่ยเข้าที่หลักสิบบน ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขแปดตัวเดิมนะครับผลรางวัลออกห้าเก้าแปด แปดเข้าที่หน่วยบนนะครับก็ถูกต้องนะ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกนะครับผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหก หกก็เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้านะครับผลรางวัลออกศูนย์เก้า หกเก้าศูนย์นะครับเก้าเนี่ยเข้าที่หลักสิบบน ก็ถูกนะครับจนมาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้เลขเก้าตัวเดิม แล้วผลรางวัลออกห้าเก้าสาม เก้าก็เข้าหลักสิบบนเหมือนเดิมนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้าดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดรวดนะครับ เรามาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับเลขสาม บวกหลักพันเลขศูนย์ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งในสองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งนะครับสาม สี่ สิบสอง บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขหก บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง และบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง เลขเจ็ดบวกแปด บวกแปดคงที่ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสิบสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งยี่สิบแปด ยี่สิบแปดและบวกเจ็ดสามห้า สามสิบห้ามาบวกอีกแปด สี่สิบสาม ได้เลขสาม ตัวเลขงวดใหม่ในสูตรวิ่งบนนะครับ คำนวณได้เลขสาม จะมาหรือไม่ก็ต้องรอติดตามในวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ถึงจะรู้คำตอบ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ อยู่ที่ใครชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็เลขสวยนะครับ เลขสาม ก็น่าจะเป็นอีกเลขหนึ่งที่ขายดีนะนะครับ ก็รอดูในคลิปหน้านะครับ จะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ แนวทางงวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ